บักจ้าบักจ้าวันนี้พี่มีบักมาขายจ้า <laughs> เป็นบั๊กนะฮะวันนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกเลยว่าพี่จะมาสอนวิธีการทำบั๊กในกิจกรรมสงครามโลกอนาคตของ Cybercore กันนะฮะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงให้สามารถเลือกได้ทั้งสองฝั่งด้วยกันเลย พี่ต้องขอบอกนะฮะว่าบั๊กนี้เนี่ยโคตรจะพิเรนและโคตรโกง แต่ได้รับผลประโยชน์ยังไงไหมไม่รู้จ้ะแต่อยากจะทำเฉยๆ <laughs> ว้าวเข้ามาพบกันอีกแล้วนะฮะสวัสดีครับพี่ Kilopond พี่ปักหมานายอดโอ้ยคนหน้าหมาเออเป็นหมาหรือเปล่า แต่หมาพันธุ์อะไรพูดได้วะ <laughs> พี่ต้องขอบอกนะฮะว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยที่พี่จะมาแนะนำเนี่ยจะเป็นการสอนทำบั๊กใช่ไหมแล้วก็มีกิจกรรมการแจกของรางวัลอีกเยอะมากว่ะทุกคนแต่เริ่มแรกเนี่ยเรามาดูที่กิจกรรมเริ่มหน้าปกก่อนนะฮะว่าจะเป็นรวม skin ฟอเรนติโนเพียงเก้าคูปองไอกิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่เพียงห้าวันเท่านั้นนะฮะให้เราเข้าไปสุ่ม skin นะฮะแต่ไม่มีเพียงแค่นี้นะทุกคนมีเยอะมากเดี๋ยวเราไปแนะนำกันต่อนะฮะนี่เห็นป่ะนี่คือกิจกรรมที่สองนะฮะจะเป็นกล่อง skin นักเวทจะมีตัวละครทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวที่เป็น skin ที่พูดได้คำเดียวว่ามีหนึ่ง skin ที่หายากมากคือ skin ด้านซ้ายมือที่เป็น skin ของลุงกิลเดอร์ <laughs> ลุงกิลเดอร์เปล่าวะ <laughs> กลัวจำชื่อผิดเลยทุกคน skin นี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ rare นะฮะในปัจจุบันเนี่ยโดยฉะนั้นเนี่ยควรจะไปสุ่มนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเอาสำหรับคนดวงดีแบบจ้าจ้าดอะทุกคนอ่าในที่สุดเราก็มาพบกันในหน้ากิจกรรมของสงครามโลกอนาคต Cybercore นั่นเองนะฮะหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังงงกับกิจกรรมนี้นะฮะกิจกรรมนี้นะทำง่ายมาก ซึ่งจะสิ้นสุดภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เท่านั้นคือวันนี้พี่ลงคลิป ยี่สิบ ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็คือสิ้นสุดหมดกิจกรรม และกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยฮะว่ามีการแจกของที่เยอะมากนะฮะจะเป็น skin ที่เป็นอ่ามูราดก็แจกนะฮะต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่มูราดเราได้ skin มาแล้วใช่ไหมโดยฉะนั้นเราก็จะต้องได้ท่าเต้นของน้องมูราดมาด้วย ซึ่งท่าเต้นนี้เนี่ยต้องขอบอกนะฮะว่าเป็นเฉพาะ skin เมื่อตะกี้เท่านั้นนะฮะที่สามารถเต้นได้นะคือ จี เอ็ม เหมือนจะจงใจให้ skin มาแบบเพื่อให้ไปเต้นฟรีๆในเซิร์ฟกันเลยนะฮะต่อไปเนี่ยจะเป็น skin ของน้องน้องอะไรฮะทุกคน <laughs> มันชื่ออะไรนะวูของเนเนวาน่าอะไรในโลกอนาคตใช่ไหมพี่รู้สึก skin นี้เนี่ยโอ้ยไม่มีเพียงแค่นี้นะพี่ว่า skin เนี่ยเยอะอีกนะทุกคนนี่ยังมีพอเรากดลงมาล่างยังมีท่าเต้นด้วยนะ ซึ่งท่าเต้นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นของวูคองตัวละครเมื่อกี้นะฮะซึ่ง skin เมื่อกี้ก็คู่กับท่าเต้นตอนนี้นะฮะและสุดท้ายเนี่ยในวันที่ที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ login รับไอตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรูปโปรไฟล์ดาวินซึ่งรูปโปรไฟล์เนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ไปทำอะไร นอกจากการไปแต่งตั้งหน้าโปรไฟล์นะทุกคนพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าบั๊กนี้เนี่ยที่พี่จะมาสอนเนี่ยจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์พี่ก็ไม่ทราบฮะก็แค่อยากสอน <laughs> ก็เห็นว่ามันเป็นบั๊กก็เลยอยากทำอ่ะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับที่หลังที่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะเหมือนน้องเหล่านี้เดี๋ยวพี่เด้งให้ดูโอ้เห็นปะขอบคุณมากนะฮะหลายๆคนที่ช่วยกันมาคอมเมนต์เนี่ยพี่อ่านทุกคนนะทุกคนไม่ต้องคิดว่าพี่ไม่อ่านพี่อ่านหมดนะฮะดังนั้นเนี่ยอ่านหมดทั้งคนที่ด่าแล้วก็คนที่ให้กำลังใจแล้วก็คนที่บอกเมนแรกเมนที่หนึ่งคนหนึ่งสองสามสี่พี่ครับสู้ๆนะคะพี่อ่านหมดนะฮะกำลังใจทั้งนั้นแหละของดีๆมีไว้อ่านฮะ <laughs> เอามาการทำบั๊กเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราบอกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่ามันได้ของรางวัลบ้างการทำบั๊กมันง่ายมากนะทุกคนพี่จะสังเกตที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของตัวเนี่ยเป็นทีมฝั่งไซเบอร์คอใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะให้ดูในรูปโทรศัพท์อีกอันหนึ่งโป๊ะเห็นปะซึ่งในรูปโทรศัพท์เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของดาวินเว้ยทุกคนเห็นปะซึ่งในการวัดเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะฮะนะฮะว่ามันเป็นคนละฝั่งกันแต่มันอยู่ในรหัสเดียวกันในรหัสเดียวกันยังไงเดี๋ยวพี่ค่อยแสดงแสดงหลักฐานฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ขอบอกก่อนนะว่าการรับของรางวัลเนี่ยไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันหรือว่ามันคูณสองหรือไม่นะฮะทุกคนก็ลองมาทำกันดูนะฮะแล้วบั๊กนี้เนี่ยเป็นบั๊กที่ไม่ผิดกฎหมายนะฮะประยุทธ์ไม่จับนะทุกคน <laughs> โดยฉะนั้นเนี่ยหลักการการทำง่ายมากนะฮะก็คือให้เราเข้ามาในโปรแกรมของเกมเนี่ยก็คือเข้ามาในเกมเกมเนี่ยเกม ROV เหมือนเดิมเข้าสมมุติเป็นรหัสที่หนึ่งในรหัสที่หนึ่งเนี่ยเราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วเข้ามาในอีกโทรศัพท์เครื่องที่หนึ่งอ่าหรือว่าจะเป็น BlueStacks หรือว่าเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราสามารถเข้าได้นะฮะในระหว่างที่เข้าเนี่ยเราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็แค่กดออกนะทุกคนแล้วต่อไปเนี่ยพอเราเข้าในโทรศัพท์เนี่ยมันจะให้เราเลือกอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าให้เลือกฝั่งไหนเราก็แค่เลือกฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเองฮะพอเราเลือกฝั่งตรงข้ามเราจะเอามาเทียบโป๊ะเห็นปะเห็นปะทุกคนทั้งสองฝั่งเนี่ยมีฝั่งที่แตกต่างกันซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าฝั่งแตกต่างเนี่ยพี่คนละรหัสหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ก็ได้เห็นชัดๆนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนี่มาที่มุมซ้ายบนนะฮะจะเป็นรูปโปรไฟล์เห็นใช่ไหมว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกันอ่ะพอเราเทียบกันให้ชัดๆนะเราจะเห็นชัดเจนนะฮะว่าชื่อทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเด้ๆแบบว่า ที ซี ที โอ เอ ทามาพร้อมกันเลยเห็นอย่างชัดเจนไหมฮะว่าทุกคนว่าบั๊กนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ในรหัสเดียวกันนั่นเองนะฮะซึ่งบั๊กนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าคุ้มค่าหรือไม่พี่ไม่ทราบนะโดยฉะนั้นลองไปทำกันดูกันแล้วกันนะฮะน้องๆพี่แค่มานำเสนอเฉยๆนะฮะอ่าอีกอย่างเนี่ยหลังจากที่เราทำบั๊กเสร็จแล้วเนี่ยลองมากดรับไอ้ของรางวัลเหล่านี้ดูก็ได้นะฮะว่ามันจะได้คูณสองหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อัดกับไอ้นี้อยู่นะฮะอ่าพี่เลยไม่สามารถกดรับได้พร้อมกันนะทุกคน อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวกดรับไปดูฟ้าบโอ้โห skin เนี่ยเออลืมบอกว่าต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า skin เนี่ยเป็น skin เช่านะฮะเช่าในน่าจะประมาณหนึ่งวันมะแต่ว่า skin เช่าก็คุ้มนะฮะสิ่งที่คุ้มกว่า skin เช่าก็คือท่าเต้นแต่ถ้าเราไม่มี skin เต้นให้ตายมันก็เต้นไม่ได้นะ <laughs> ก็เหมือนคนที่ไม่มีใจอะฮะยื้อเท่าไหร่เขาก็ไปอยู่ดีโอ้โหมาเป็นเพลงเลยว่ะพี่ปักกูอ่ะอันนี้ชิ้นส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของอันนี้โอ้โหรูปโปรไฟล์เดวินซ่า เป็นการออกเสียงคล้ายๆเวทมนต์นะทุกคนซึ่งของรางวัลนี่มีเยอะมากนะฮะค่าผลงานก็สามารถรับในภารกิจนี่อามาได้ง่ายๆเลยโอ้ได้ง่ายมากอะทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายแบบง่ายเกินพี่เองยังไม่ค่อยเข้าเล่นเกมบ่อยนะยังได้ง่ายเลยทุกคนนี่เห็นป่ะเราสามารถกดรับไอ้นี่จะเป็นการเลือกท่าเต้นก็ยังได้ไอ้นี่จะเป็นท่าวิ่งหรือว่าท่าวาร์ปวะพี่เนี่ยจะอ๋อท่าวาร์ปเจ็ดวันนะฮะใช้ฟรีๆอุ้ยโอ้โหและอีกอย่างเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอีโมจิแบบ แบบอะไรนะเลือกรับอีโมจิอู้ถาวรอ่ะทุกคนนี่มีอีโมจิ เอ ไอ Made ด้วยอีโมจิ เอ ไอ Made เนี่ยพี่ต้องขอบอกนะคะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นของ rare ก็ได้เพราะว่ากิจกรรมแจก maid เนี่ยได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ skin maid เมื่อวานเนี่ยใครไม่ได้ดูคลิปเนี่ยก็เป็นอันซวยกันตามๆไปนะฮะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะถ้าใครมาอยากที่จะมาออกคลิปคลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยไม่จบเพียงแค่นี้นะฮะน้องๆอ่าให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะฮะเลื่อนลงมามันจะเห็นคำว่า เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลื่อนลงมามันจะเห็นคำว่า เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะฮะและหน้านี้มาโผล่กันเราสามารถกดรับรางวัลได้ทันทีเลยนะฮะซึ่งการทำกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นการทำที่หมดไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือการเข้าไปดูกิจกรรมการแข่ง เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งพอเราดูครบเนี่ยเราสามารถกดแลกของรางวัลกันได้นะฮะถ้าถามพี่ว่าสิ่งใดที่ถือว่าคุ้มสุดเนี่ยควรจะเป็นไม่รูปโปรไฟล์ก็ไม่ประกอบโปรไฟล์ก็อีโมจิวะทุกคนต้องขอบอกนะฮะเด็กๆทุกคนว่าแจ็คพอตอีโมจิ เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นอีโมจิเฉพาะกิจกรรมนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็กรอบโปรไฟล์เหมือนกันถ้าให้พี่เลือกว่าสิ่งไหนควรเลือกก่อนก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ เอ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้นะฮะและถ้าเรายังมีของเหลือเหมือนของพี่เนี่ยพี่เองก็จะอาจจะเลือกเป็นอีโมจิหรือว่ากรอบโปรไฟล์แต่ถ้าให้พี่แนะนำเนี่ยสิ่งไหนที่ใช้เยอะสุดจริงๆนะส่วนใหญ่มันก็จะใช้เป็นไอตัวกรอบโปรไฟล์นะทุกคนอีโมจิเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครกดกันหรอกถึงกดเพื่อนก็คงไม่ค่อยไม่ค่อยจะเห็นอะเออทุกคนอ่ะก็กดรับให้ดูเลยก็แล้วกันว่ามันสามารถสุ่มได้นะครับพี่ต้องขอบอกเลยอ่าเดี๋ยวพี่ไปสุ่มให้ดูต่อ อ่าทุกคนจะเห็นนะฮะว่าถ้าพี่เลื่อนมาล่างๆเนี่ยพี่จะมี skin อะไรต่างๆที่ยังไม่เปิดเนี่ยเยอะแยะมากซึ่งยังมีแจกโค้ด skin อีกนะฮะในอนาคตซึ่งมีน้องหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วแหละว่าพี่ผมอยากให้พี่แจกโค้ด skin อะไรแบบนี้แหละซึ่งพี่เลยคิดว่าเดี๋ยวในคลิปข้างหน้าเนี่ยพี่จะแจกนะแต่ว่าพี่จะไม่บอกนะฮะว่าเป็นคลิปไหนโดยฉะนั้นเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดูคลิปกันเอาเองนะฮะไม่นั้นอ่ะมันจะเป็นการแย่งชิงแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะดูคลิปพี่เนี่ยมาเพื่อเอาโค้ดแย่งคนอื่นเขานะโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่อยากให้คนเหล่านี้ได้โค้ดไปพี่อยากให้น้องๆที่กดติดตามพี่แบบจริงจังนะฮะได้โค้ดไปเดี๋ยวพี่กดสุ่มให้ดูนะฮะว่าไอตัวกรอบโปรไฟล์เนี่ยมันจะได้เป็นอะไรไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นการดูเห็นปะ ว้าวทุกคน ทุกคนฟังพี่อีกชัดๆว้าว <laughs> เราจะได้กรอบทุกกรอบแบบทุกๆไอเขาเรียกว่าอะไรวะทุกๆไอตัวการแข่งขันนะทุกๆทีมเนี่ยมาเล่นนะทุกคนเห็นปะเห็นปะโหเป็นอะไรที่เยอะมากอ่ะหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็แปดเก้าสิบทั้งหมดอุ้ยเราได้ทั้งหมดเก้ากรอบอ่ะทุกคนว้าวซึ่งถ้าเป็นอีโมจิก็ได้ทั้งหมดเก้าอันแบบนี้แหละก็แล้วแต่ดวงกันก็แล้วกันนะฮะว่าใครจะได้อะไรยังไงนะฮะน้องๆนั้นนะต้องมีคนกดออกแล้วแน่เลยพี่บอกเลยนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีเพียงแค่นี้นะพี่จะมาแนะนำกล่อง skin แบบว่าโคตรจะคุ้มนะฮะพี่ถ้าพี่พูดตรงๆพี่เขาว่าคุ้มนะแต่ว่าไม่ใช่กล่องนี้นะฮะต้องขอพูดกล่องนี้ก่อนว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นกล่อง skin แจ็คพอตของฟลอเรนติโนนะฮะถ้าถามว่าจะคุ้มไหมเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะฮะถ้าเราไม่สามารถสุ่มได้ skin นี้นะฮะ skin นี้เป็น skin เดียวที่ถือว่าคุ้มที่สุดนะฮะ skin อื่นเนี่ยโคตรจะหล่อยถ้อยเลยทุกคน แล้วก็กล่องนักเวทเนี่ยเก้าคูปองเนี่ยถ้าถามว่า skin ไหนเนี่ยคุ้มสุดเนี่ยพี่มองว่ามีทั้งหมดเนี่ยสี่ skin เนี่ยคุ้มหมดเลยนะฮะสี่ skin นี้นะคุ้มหมดเลยเพราะว่ามันเป็น skin ที่โคตรที่จะ oh my god นะทุกคนอ่าและอีกหนึ่ง skin หัวมาอาจจะบังนะฮะที่คุ้มที่สุดก็คือ skin ของลุงซานิดของเออไม่ใช่ลุงซานิดจะเป็นลุงอ่ากิลเดอร์ใช่ไหมกิลเดอร์เปล่าวะลุงลุงอะไรวะมันชื่อกิลเดอร์ปะไม่ใช่กิลเดอร์นี่หว่ามันชื่ออะไรทุกคน ลืมชื่อ เอาเป็นว่าอ่ามันน่าจะเขียนชื่อดิไม่เขียนนะฮะ พี่ไม่รู้นะแต่ว่า skin นี้เนี่ยคุ้มที่สุดนะฮะคุ้มสุดๆเลยคุ้มมากแล้วก็กิจกรรมที่ถือว่าคุ้มมากที่สุดก็คือ skin เอ ดับเบิลยู ซี ที่ถือว่ากิจกรรมเหมือน จี เอ็ม เอามาแจกอะทุกคนโคตรจะคุ้มก็คือกิจกรรมนี้นะใช้คูปองเพียงสี่สิบเก้าคูปองเพื่อที่จะสุ่มรับฮีโร่ฟรีเนี่ยเออไม่ใช่ฮีโร่ถาวรเนี่ยหนึ่ง skin นะฮะแค่หนึ่ง skin เท่านั้นนะทุกคนน่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งรหัสนะถ้าถามว่า skin ไหนเนี่ยพี่คุ้มที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็น skin ของไอตัวนี้นะฮะนี่นี่ execute X X ชื่ออะไรวะ <laughs> Executional นะฮะหนึ่งเก้าหก skin ของเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจำนำมาแจกบ่อยเท่าไหร่ skin อื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแจกเป็นกิจวัตรประจำวันแบบว่าตื่นนอนปุ๊บแจกปั๊บอ่ะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่ง skin เนี่ยที่ถือว่าคุ้มก็คืออันนี้ไม่ใช่ skin เป็นฮีโร่ที่เก้าสิบเก้าคูปองเนี่ยคุ้มส่วนพี่เนี่ยก็ยังไงมันมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่พี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่ามันมีโอกาสเนี่ยที่จะได้ฮีโร่ซ้ำโดยฉะนั้นเนี่ยการสุ่มก็ลุ้นดวงกันทุกอย่างแหละพี่บอกเลยกิจกรรม ROV เนี่ยอ่าตอนนี้เนี่ยพี่ได้สอนทำบัคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคลิปหน้าเนี่ยอยากให้พี่มาทำคลิปอะไรแบบเรียบๆง่ายๆสนุกสนุกอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยคอมเมนต์พี่เยอะๆนะฮะเพราะพี่เนี่ยชอบนักอ่านคอมเมนต์เข้าใจคำว่าคนว่างปะคนมันว่างมันเลยก็อยากทำอะไรที่ไม่อ้างว้างอ่ะ <laughs> พี่อยากอ่านคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วใครเอาอยากออกคลิปแบบเมื่อตะกี้อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ดีๆกันมาได้เลยครับชุบเพชุบป้า